จากกระแสนิยมนำหิน แร่ หรืออัญมณีมาเป็นเครื่องประดับเพื่อส่งเสริมโชคลาภและพลังทางด้านต่างๆ นอกจากคุณประโยชน์จากการเป็นเครื่องประดับแล้ว อัญมณีเหล่านี้ยังสามารถนำมาประดับตกแต่งบ้านเพื่อเสริมฮวงจุ้ยได้อีกด้วย หนึ่ง Rose Quartz เป็นหินที่ใช้ในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ หินชนิดนี้สามารถเยียวยาความรู้สึกอกหัก ดังนั้น ตำแหน่งสำหรับการวางหิน Rose Quartz ไว้ในบ้านคือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งจะส่งเสริมให้ความรักนั้นสุขสมหวัง และช่วยให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือถ้าจะให้ตรงจุดคือ การนำหิน Rose Quartz ใส่ไว้ในชาม แล้วนำไปตั้งไว้ที่หัวนอน ก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของความรักนั้นได้เป็นอย่างดี สอง เฮมาไทต์ ถ้าลูกน้อยของคุณนั้นเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีสมาธิหรือสมาธิสั้น เพียงแค่คุณวางหินดังกล่าวไว้ในบริเวณใด บริเวณหนึ่งภายในห้องของพวกเขา หรือทางทิศตะวันตกของบ้าน เฮมาไทต์ก็จะช่วยสร้างและรวบรวมพลังทำให้เขามีสมาธิมากขึ้น รวมทั้งยังช่วยปกป้องเขาได้เป็นอย่างดี สาม ออบซิเดียน หรืออัญมณีสีดำ หากวางออบซิเดียนและเฮมาไทต์ไว้ที่ประตูหน้าบ้าน จะถือเป็นการป้องกันอันตราย หรือสิ่งชั่วร้ายได้เป็นอย่างดี เช่น หากที่ประตูหน้าบ้าน ซึ่งเป็นประตูหลักของบ้าน มีกระถางต้นไม้ตั้งอยู่ขนาบทั้งสองด้าน คุณสามารถวางออบซิเดียนไว้บนดินหรือรองก้นกระถางต้นไม้ก็ได้ สี่ ไคยาไนท์ อัญมณีสีน้ำเงิน มีความหมายในเชิงปกป้องอันตราย รวมไปถึงสร้างความผ่อนคลาย และทำให้เราคลายเครียด ถ้าคุณใช้ไคยาไนท์จะทั้งในเรื่องของการเป็นเครื่องประดับหรือตกแต่งบ้าน ไคยาไนท์ก็จะช่วยเสริมพลังของคุณให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ห้า ซิทรีน เป็นอัญมณีที่ช่วยเสริมในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย ยิ่งถ้าคุณนั้นมีหรือใช้มัน มันจะยิ่งเสริมพลังในเรื่องของการเงินของคุณให้มีเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณใช้อัญมณีในกลุ่มหลายสีอย่างคาเนเลียน ซึ่งเป็นอัญมณีสีส้มหรือหินอะเกต ซึ่งมีหลายสี และ Tiger Eyes ซึ่งหินในกลุ่มนี้จะยิ่งเสริมให้คุณนั้นมีพลังมากขึ้น เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับอัญมณีเพื่อการประดับบ้าน เมื่อคุณซื้อหรือได้รับอัญมณีเหล่านั้นมา การทำความสะอาดอัญมณีหรือหินเหล่านั้นถือเป็นการเพิ่มพลังและต้อนรับอัญมณีเข้าสู่บ้านหรือเจ้าของคนใหม่ สำหรับวิธีการดูแลทำความสะอาดอัญมณีนั้นมีหลายวิธี ทั้งการจุ่มลงในน้ำสะอาด หรือจะเป็นน้ำผสมเกลือก็ได้ นอกจากนั้น ตำแหน่งในการวางอัญมณีภายในบ้านของคุณ คุณจะต้องมั่นใจว่าเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานที่ดี เช่น ห้องรับประทานอาหาร ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ชั้นวางหนังสือ และแท่นบูชา ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ